เชื่อไม่ได้
เชื่อไม่ได้
ฟักเก้คืออะไรอ่ะ
เชื่อไม่ได้อะ
เฟก
Fake
แล้วมันอ่านว่าอะไร
เฟก
FAKE ไงฟาเก้
เออฟาเก้
อ๋อ
คือมันจะมีเด็ก
ฟักกี้
เออ
ใช่มันจะมีแบบเด็กคนนึงบอกรีเอาอ๋อฟาเก้ เรียวออกเสียง
คือมันจะมีสำเนียงบางประเทศที่แบบอ่านแบบแยกพยางค์อ่ะ
อ๋อ
เออริยออฟาเกอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ประเทศไหน
เดี๋ยวปู่รู้อันเนี้ย
ขยี้มาก ขยี้มากก็อยากรู้ไงว่ามันแบบมาจากไหนอะไรเงี้ย
นี่วันวันเล่นเน็ตบ้างไหมอยากรู้ เล่นโซเชียลไหม
เราเป็นคน
พระธุดงค์
ไม่เติมเงิน
โอ้โห
พี่แคร์มีคนบอกพี่หลิงเหมือนมีพระธุดงค์
ทำไมอ่ะ คืออะไร อยู่ในป่าเหรอ
อยู่ในป่า
เออวันวันทำอะไรอ่ะแชร์ได้ปะ
สามารถ เจอพี่หลิงได้ตาม story ของทวิตเตอร์
เออ
ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์อะทำงานก็ไม่ค่อยจับ
เชื่อแล้ว